กอดกอดอู้กอดกันคักแล้ว ดีแห้งเด้ออีดาเด้อ
เราสู้ไข่พี่น้อง เราสู้ไข่น้ำซาวอาคิดหอดซาวอาเนาะ
สองเสี่ยวเพิ่น
คิดหอดยาย
สองเสี่ยวเพิ่น
มันก็สิหนี้จากกูอีกแล้ว สบายดีทักทายสบายดี เอฟ ซี เวอร์สคูสุกคนเด้อ มาพบมาพอกับสองสาวตีทีมงานอินดี้คือเก่าพี่น้องวันนี้สาวตีสิพาไปเบิ่งอันนั้นห้องเฮียนเนาะพี่น้องห้องเฮียนอยู่บ้านสาวตีนี่แหละ เพิ่นให้ไปเฮ็ดหัวเนาะ ยามพ้นน่ะนะเพราะว่าย่านงัวควายมันเข้าไป ขี่อยู่โรงเรียนแล้วมันสิบ่งามนะพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่า ต้องให้ชาวบ้านนั่นไปเฮ็ดหัวเนาะเฮ็ดหัวไว้เพื่อว่าบ่ให้งัวควายเข้าไปกิน อันของปลูกหั้นแหละเนาะ แล้วแบบ อีกเพิ่นเปิดเรียนเพิ่นก็สิได้ มันจังสิบ่ได้เปื้อนนะพี่น้องถ้ามีงัวมีควายเข้ามันก็สิไปขี้ใส่แล้วก็เปื้อนเนาะ เพิ่นให้ไปเฮ็ดหัวเนาะเบิดเบิดในบ้านเด้พี่น้อง ตอนนี้สติกำลังไปไปคนเดียวแล้วก็ร้านหันเอา ลักไปหมดเลยเนาะพี่น้องลักหัว ตอนนี้กำลังขี่รถออกมาแต่เฮือนมาไปถ่ายคลิปอยู่ มันใต้เนาะพี่น้องไปะเดี๋ยวเราไปพอกันอยู่โรงเรียนเพิ่นแหละ ที่ว่าสาวตีจักสิมีไผมาหรือบ่เนาะ มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย ดีน้ำเสียเฮาบกบ่ได้แต่ว่าเมื่อนี้หันเงาแบบพ้นสิตกเลยนะพี่น้อง เพราะว่าที่เนาะพายุสิมาอีกนี่สองมื้ออะไรฝนตกนี่ อย่ามันมาแบบเป็นบาดเป็นหยังแล้วก็ท่วมอีกนะพี่น้อง ไปะเดี๋ยวเราไปกันก่อน ขี่รถจักรไปคนเดียว สาวตีไผ่ร้านถ้าจะนัดอยู่อ่าลักหัวเนาะไปก่อน อันนี้หนทางแบบว่า แต่ว่าน้ำมันท่วมเลยพี่น้องที่ว่ามันทางน้ำทางแห้งหันทาลวงเนาะ ทางมันก็จะหม่นแบบนี้ มันอันนั้นเบิดมันขาดเบิดเนาะน้ำเพราะว่าน้ำมันทางแห้งอะนะ ไปเดี๋ยวไปอยู่โรงเรียนไปเลยพี่น้องเดี๋ยวสติขับรถกันเด้อ ขับรถมือเดียวถือเสียมนำกับปานนั้น มาหอดโรงเรียนแล้วเนาะตอนนี้เพิ่นก็มาเห็นแล้ว มาอันดัง พูดโยโยไปมองมัน พอแล้วว่ารักเบื้องนี่ เพิ่นเฮ็ดแต่เนาะพี่น้องเข้ามา นำหลังมาบ่ทันเพิ่น ไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดดีกว่า พอแล้วบ่รักอยู่นี่ เอาจะละที่ให้สาว อยู่ครึ่งหลอด
ดีว่า มันค่ารักกันเบื้องรักกันก็ขึ้นสูง
โอ้รักดีเนาะ
ไอ้เฮ้ยกกน้ำนี่ฮักเลยโจ้กกน้ำให้ฮัก
นี่รักจะได้สนะเฮ้ยบอนี่ กูว่าไม่รักทะเลสนะ โอ้ยจะบ้ามันหลอกที่เออ
เพ่งวะนี่พ่อวะ ว่าเบิ่งหันย่านโผดได้มัน
รักมา
แน่แน่แน่เกือบถึกนะ
บอกมาตัก
ก็ดีๆเลย
อะไรจะรักสับนี่ละปอ ไปเด้อ
ใส่ก่อน โอ้ต่อตัวนี้ก่อน
เร็ว
พอใจแล้วนะ
เอาเพลงมันจะมาต่อใหม่นี่ โอ้เฮ็ดอันนั้นเนาะนี่นะก็เนี่ยที่ว่า
ทะเลเอาตีว่า
ประมาณนะ
ที่มือ ที่มือต่อ โอ้ยแต่ก็ก็ไปเท่าแล้ววะ
ตาไล่ตาไล่
เหยียบเพชรตะปูแล้วเกือบไม่ใช่
ของ อันตะปู
มันก็มาเซยนะปอเนาะ
ตีน้ำจับ
เออกูว่ามันสิบ่มา
แต่มีแต่เก่าบริกินเลย
ที่มาก็บ่มีใครมาเพราะคน พวกนี้เนาะอันหนึ่งเนาะ
นี่นะไหนเขาประซักปตะใบค่ะปตะใบประซักเจ้าค่ะ ถ้าถ้ารักคนนี้ก็ยังไงแน่เห็นนะเออมันหน่อยเถอะตัวน่ะ นี่ถ้าไหนเขาประซัก
แถม
มาเบิดก็สิได้เบิดรักก็ได้
โอ๊ยตาย
แต่ท้องใบแล้วก็ยังบ่ทันได้ได้มากกันนะ
คนละจักหลัก
มามัด
คนละจักหลัก
สาม
มาไอ้เด้อ
รักใหญ่ได้แล้วอ่ะ
ครบสามหลักเลยเด้อ
รักใหญ่มันเอามาบ่ได้นี่จะเอาตอกมามัดนะ
ย้อนแล้วว่าลักขอมาวันละสามบาท
คอยคอยหันบ่ได้เด้อคอยพอมัวให้มาคูดเขาก็เลยบ่ได้ตัด เอ้าเขาก็เลยไปตัดรักเราบ่ไปกับยาเนาะมาคูด
แล้วจะประซักเองที่ยาประซัก
หนีซะน้ำใส่
ได้ดอกเนาะ
ตั้มบ่ลัก
ได้แล้วเนาะ
ได้ทำไมไปยังสบาย
พอแล้ว
ยุ่งลงตกใส่แล้ว ทมทมอันนี้ แล้วต้องดึงไล่มันก็สิรู้ รักมันตาม
โคตรเนาะวางหันเนาะ ตัวนั้นมันบางของเขาเนาะ
ไปกันเด้อ ตัดกันคนนั้นแค่นั้นตัดเลย
ตัวได้ไงจะตกกับปูตัวได้หน่อย
เรือนี่ออกหลายหยดนั่นสิเอ้ย เรือนี่หลายหยดได้เรือนี่
ใช่ว่ารักไปแกงกันก็ใส่ ต่ำมันบ่ได้นางมันส่วนชมส่วนชมแล้วก็ตีน
ดินมันแล้ว
มันดินลง มันกระนำบุกไปบางอย่างเลย อืมเออเหยียบเอา ไปได้ไรแล้วก็เหยียบ นั่นมันแหงมันแหง
เรียบเรียบเลย เดือดแตกเลย
นะ
ย่อเสามึงอย่าดิ
เห็นบ่แหละแต่ว่าน้อยหนึ่งก็เจ็บเลยนะ
อ้าว <laughs> เลี้ยงเบาลาย สมประกอบ
อะไรก็ถ้าเอ็ดจะได้วะ
อ้าว
โอ้ตึกสูงกูเบิดเปื่อนเบิด ฟูเสบขนาด เฮ็ดหัวโรงเรียนพี่น้องซ้ำเด็กหน่อยเขาโรงเรียนเนาะ ยันว่ากล้วยเขา โอ้บ่ได้บ่ได้เจ็บเจ็บแห้ง แต่ผู้เฒ่ามาเฮ็ด
เออเออผู้ถ่ายอย่างกับผู้เฒ่านี่ผู้หนุ่ม
เออ ให้คนหนุ่มเฮ็ดซะ ก็ คนมาหมอกับผัวกับสวนสุก
เฒ่าเรียกกับผู้หนุ่มเฮือน
หักออกที่ว่ามันคัดกันพอดี
ดีเด้ตัวนี้เลย เอาไปใส่เสริมน้ำอยู่แล้วตัวนี้มันก็แก่
นี่นะเสียมาใส่บนนี้อีกดีสะ
มันได้น้ำอีน่ะมันใช่ดี
ใส่ก็ใส่นี้
ดำหมดแล้วบ่บัดหน่อยก็ดำหน้าแล้วบ่
ลำไหนนี้เขาไปแจ้งกันเลยเอาเลยดิ
แม่นบ่เออ
เอาตะไนบางอย่าง
<laughs> สร้างหมูเปอะ
นี่นะมาคุยแก
ไปหาไปย่างอันน้ำมักยัดน้ำเพิ่นก่อนได้พี่น้อง
บัตรเขาจะเอามาน้ำล้างเขาจะเอามาเสริมนะวัตยา
โอ้ ยดึงมาคืนบัดนี้
ได้อยู่หั่น
ลงเด้อกัน
หน่อยๆก็มักต่อแค่อยู่
ต่อขวาโรงเรียนพี่น้อง
หาตอกรักใหญ่ แล้วก็มัดได้หน่อยว่าตอก เลาะไปคุณอีกเด้อ
ตอกตอกฟ้าตอก
รักใหญ่
<laughs> เดี๋ยวเราทั้งขางพี่น้องยังทั้งหนาเนาะ มัดมัด <laughs> ใส่ไม้เนาะพี่น้องน้ำมักจับมันบ่พอ น้ำมักจับเก่า
แป้งเอาเสียมาบ้างนะ
แต่พอนมๆเฒ่าๆมาเห็ด แต่ว่าเล็กๆนักเรียนเขาเห็ดบ่ได้เนาะมันเล็กหน่อยนะพี่น้องเป็นโรงเรียนอนุบาลเรียน ประถมทุกคนตอนนี้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะหัว เรียบร้อยเราจะพากันเมื่อกันพี่น้องบัดนี้ ขี่รถจักรมาขี่ขานย่างไกลเติบ <laughs> มันไต่สุดเนาะ ไป ป้าป้าพี่น้องเพื่อนเด้อพี่น้องเบิ่งอีเมลห่อกระต้ม ไป กระต้มอิหยังนี่ เขาอีกำ
กำต้มกล้วย
เออกระต้มกล้วยเขาอีกำ จะแซ่บเนาะ สวัสดีพี่น้องแม่ ห่อกระต้มกล้วยโอ้เพิ่นมีบักกล้วยพี่น้องก็ของเองเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังกินก็เด้อ ห่อกระต้มซะ โอ้ เออแล้วก็ อีอาโปเมื่อแล้วบ่นี่ ยังบ่ เหมือนแต่กล่องเบื้องเนาะ ข้าวต้มข้าวต้มมัดพี่น้อง ข้าวต้มกล้วยมัด เหมือนแต่ว่า แต่แสบนะมีแน่หมักถั่วดำน้ำบ่
นี่เนี่ยมันกระดำน้ำ
อืมพี่น้องมีแน่หมักถั่วดำน้ำเด้อ กินแน่แน่หมักถั่วดำมันหนึ่ง อืมผูอยู่ เฮ็ดแต่ก็เอามาต้มเนาะส้มชื่อข้าวต้มต้มกล้วย ตัดมันจังแซ่บ
ต่อยบักข้าวนะกูหน่อยหนึ่ง ช่วงนั้นโดนถิ่มเบิดแต่ไปใช้เบิดบ่มี
เฮ็บเขียวพี่น้องเขาก็บ่ได้ ตาโปรเกียมสิเมื่ออีกแล้ว
คิดหอดสาวตีบได้บัดนี้
มาแป๊บหนึ่งแล้วก็เมื่ออีกเนาะพี่น้องช่องมืออ่ะ
คิดหอดอีเมอูได้บัดนี้ คิดหอดบ้านคิดหอดไอซู
ได้อีหยัง
บ้าน สบายดีเด้อพี่น้อง
ได้อีหยังในมืออ่ะ ยังในกระตาฮะ
เจ็บคอ หน่อไม้แล้วก็หน่อไม้ต้ม
อันน่ะเอาของกินบานๆเนาะเมื่อกินอยู่ไทยเนาะพี่น้อง
เขาบ่อยากกินของกินไทยมัน มีแต่จะขวดจะกินแต่
ให้กินของอาหารหลานเฮาจักแซ่บเนาะ
มาสันอีบอบมันสิหายอีบอมันสิ
อีบอบได้สบ่ได้เมื่อบ่อา
อีบ๊อบเมื่อน้ำหลัง
คือจะมาวันที่เศร้าหา
มันสิเมื่ออันนั้นเด้มันก็ปี
เศร้าเศร้าปลาหน่อยสิไปส่งพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง คิดถึงจังเลย
เอามันเมื่อน้ำอวดได้เห็นอวดวูได้บัดเดียวนะคะ
คิดถึงจังเลย
คือเก่าอะเด้
อุ้ยเดี๋ยวตีจะเห็นหำช่องสีแดง
นี่เด้อนะไปใจเด้อมึงมา
จะซะ ตาเขียว
สบายสิมามาหาใจมา
เดี๋ยวมาสู้กับสิไปสวรรค์พี่น้องกินอะไรเพิ่นมาเนาะเพิ่นสิมาผูกแขนแต่เศร้าอา
ตายตายกูกูจะเหงาเลยเพื่อนกูเดียวแบบนี้ปะ
กูสิวคนเดียวกูนี้ปลากูบ่สัตว์สู
เฮ้ยคิดหอด
สาเพิ่นมาเนาะพี่น้องจักหน่อย ขี้น้อยก็อดเอาจังนั้นก็ไปน้ำลัง <laughs> ดำไหนดำหน้าก็ตีจะได้สุดอ่ะแล้วลูกเจ้าหน้าก็ออกจากหน้าบ่ได้
คิดหอดอีเมลอูได้ปะ
นอนกอดบ่ขึ้นนี่
นอนคนละเจ๊
อ้าแต่ว่านอนกอดพี่อู เดี๋ยวถามประสุกมาพี่น้อง
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาปั้นเจ้ามาเด
สั่งมาละกันพี่น้องเอ้ย
บอน้อยหายเส้นห้นึ่ง
อ เดี๋ยวเฮาสิผูกแขนให้สาวอาขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
กุฏิกูก็มีซ้ำนี่แหละเลย
อัน ให้ทางเดินเจ้ามันประสบผลสำเร็จทุกอย่างเด้อสาวอาโป เฮ็ด YouTube เพิ่นบ่รู้เพิ่นว่า
ใหญ่เท่าแล้วก็แยกยะอีพี่น้องเอ้ย
ว่าด่าไปตายเด้อโอ้แม่นว่าไปทำงานเด้อ อันนี้กูส่งค่ารถมึง
โอ้
เพิ่นให้ค่ารถน้องอานำเด้อพี่น้อง
ว่าสุกที่ส่งค่ารถ
พันหนึ่ง
อืม
เอา มึงเอาจังไหน
เดี๋ยวว่าไอ้ซุกมันน้อยโพด
กูขอหักแทนก็ได้เอาเลยกูเอา
มาเอาไอ้ซึ่งหน่อยพ่อ
เอา
มันน้อยโพด
โอ้ยจะน่ากินตีนสิเอาดีๆที่สิเอาแต่น้ำตา เดี๋ยวกูส่งรถเนาะตัวนี้
ว่าซุกส่งค่ารถ
เอากูให้มึงตัวนี้หันไปแอนเป็นเงินที่แบบว่า
เอาไปตั้งโตเลย
เงินเล่นเงินอันนั้นเออ
เอาไปตั้งโต
ให้มันต่อยอดขึ้นพันล้านร้อยล้านเนาะให้มันเออมันแบบมันรวย
เอ อบ่ซุกมีน้ำใจหักแพงหมู่เพื่อนอันนี้
ส่งค่ารถพันหนึ่งแล้วพี่น้องขนาด
เออ ส่งค่ารถพันหนึ่ง
ขนาดไปทำงานยังมาเอาเงินกับหมู
เอาเนาะตอนนั้นว่าได้ส่งเนาะตอนนั้นจะไปแบบ เออตอนตอนไปหอดทำอิฐเฮาบ่ได้ส่งบ่ได้หยังกับพี่น้องไปแบบ
ตอนน้อยให้แสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ความแตกต่างกันเนาะ
คือบ่ได้ไปนี่ ตอนนี้มาแบบก็คิดฮอดเนาะแบบว่า
สาวตีบส่งแต่คำอวยพรเด้อ
บอกแต่คำอวยพรก็พอแล้วตอนนี้ขับรถไปส่ง
เจ้าปลาสิไปส่งฮอดตัว
โอ้
เพื่อนนะสาว ไปนอนเสียอีกคืนหนึ่ง
โอ้ยคิดหอดหมูแล้วพี่น้องเอ้ย
มันกระสอบไล่สิตีกันนะ
มันทงหนึ่ง
ว่าอาไปนอนเฮือนสใจคืนหนึ่งบ่
เออพอสิมุกกันมา
เออ
มาแต่ก็ไปเมื่อพี่น้องเอ้ยนี่ได้พอไป
มื้อนะ
นี่แหละพี่น้อง
สิบอยากมา
มื้อนะเห็นซออาเพิ่นไห้เนาะพี่น้องเพิ่นไห้อยู่หานเบียร์
ไปม่วนคืนหนึ่งเนาะกับทีมงานเฮา
เพิ่นไห้อยู่ซื่อเพิ่นก็ไห้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไปเพิ่นว่า มึงบ่อยากไปไผวะ
ไอ้ขี้นอดไอ้จูก็ไม่อยากไป
แบบว่าคันเข้ามาแล้วเขาก็คิดหอดหมูนะพี่น้อง
แม่นบ่
เอาไอ้ปีมาแล้วบ่นี่
อืม มาแล้ว เพิ่นไห้
ของซาโปหอยุทธาก่อนคนเดียว
ชีวิตวัยรุ่นคือเฮา
ควร ไปกันแล้วแม่โชคดี
ไปกันนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวขอสิไปลำหลังยา
บ๊ายบาย เออ อยากให้ก็ไม่นะคือหัวฟัน
ส่งซาโปยุทธาพี่น้อง
ไปดีไปเป็นหมู่อยู่ ไปได้เนาะคนที่สอง
กูดีกูดี สติก็สิไปแล้วเด้อพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเลยเนาะ กับสาวป่าหน่อยสาวว่าปีนี้จากกันเบิดแหละ ไปปานกับมาลูกกัน <laughs> มาส่งสะอาดอยู่ท่าเหือพี่น้อง หมู่นี้น่ะก็เงียบเหงาคือเก่าสาวตีบก็บ่มีหมู่สะอานี้เนาะ สาวปลากับสินี้คือกันบัดนี้
น้องป้ากับสิไปแล้วทุกคน
อีปลาแล้วสิไปก่อนกูนี่
เหาะแถลไปสุด
ไปน้ำดังก็ได้กู
โอ้เรื่องใหม่
ต่อไปอีปลาสาวตีบ
งานงานถาด้วยสาวตีสิไปน้ำดัง
มันจะไปอ่ะ
กอดไอ้ซุกแกนี่ จุ๊มวะ
เป็นอย่างคนเห็นว่าอ๋อ
ไอ้แค่เหงาไปเอาไว้เสียบปัดแขน ฝนตกสองมือน้ำขึ้นอีกแล้วเมื่อวานนี่
ต้องหอดไปเฮือเด้อ
พี่น้อง
ข้าวแก้เฮืออะไรหนุ่มแก่
โอ้เหือเฮาหากะลงเลนเด้อไอ้เด้อ มาอยู่ว่าเจ้านัด
ไอ้สามแสน
เออสวัสดีพี่น้องเนี่ย
ส
เจ้านัดแดนเหือเด้อพี่น้องเห็นเบาไปเลย
เก็บคนละห้าสิบผู้บอก
ถ่ายถ่ายรูปร่วมกันนะ
ถ่ายรูปด้วยนะพี่น้อง ไปมาถ่ายรูป
เอาว่าตอนเช้า
มามามาถ่ายรูปร่วมกันกัน
ตอนเหตุ
เออมา
ก่อนกำกูนี่
นะกอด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 อู้กอดกันข้างแรก ดีแห้งเด้ออีดาเด้อ ก็ให้ ประสบผลสำเร็จ
อัปปอบ๊ายบาย ลากันแล้วพี่น้องบาดนี้ คิดถึงเหลือเกิน มันคือแหล่งคอยแต่บ่เอาหรอกไปรอด ไปไปไป ข้ามข้าม มาส่งสะอาหอดพังนี่พี่น้อง
ที่ส่งเหรอนี่
โอ้ยหอดเถิงกระบอก
ไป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 
ส่งจน
เยียบปู
ส่งเลยอาโป
ส่งหอดปากซี่เด้อ
เบิดบอลส่งเลย
เดี๋ยวจะไปน้ำดังแล้วสุกเนาะ คิดฮอดแล้วก็ไปหา ใบเก็บเงินก่อนอาจะไปหามึง ค่ารถเด้ เนาะพี่น้อง
กอดอีกวันหนึงมามามา
กดอีกแล้วบาทหนึ่ง
ตีบนะจ๊ะ
กอดมัน
เอาสิถือให้เอา สองเสี่ยวเพิ่น
คิดฮอดพี่อาย
สองเสี่ยวเพิ่น
มันก็สิหนีจากกูอีกแล้ว
อีตีบ่ให้บ่คือเด้อ
อย่าให้
มันให้ไหม
สิหายหายจะได้ไหมหมอนี่
เอาคิดฮอดว่าตะกี้เฮาไปดินน้ำกัน
หอมแก้มกันเบิ่งนี่
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันหายออกเลยสิว่ามันจะกลัวอะไรก่อน
ไปไทยก็ไปน้ำกันสามสี่คนตะกี้
สองคน
นอนห้องเดียวกันเนาะ
เอา เออ
จู้ใจเลย หัวเมื่อย โอ้ยจ้าเนี่ยเหมือน
ไปเมื่อเมื่อเมื่อ
เออนะคะสั่นข่อยให้
อันแหละ อันแหละอันแหละ
หายดอกว่าอาใหญ่เดี๋ยวเนาะ
นี่นะ
เออเดี๋ยวก็เจอกัน แล้วก็เจอกัน
ไม่กลับมาอีก
เออแน่แต่มันก็เจอกันอยู่ดอกก็ไม่ได้จากกันเด้อไอ้
เดี๋ยวนี้อามันสิ
เขาไปหรอกนะ
ไปพี่น้องเฮาสิ
ไปอ่ะไอ้จู
มาส่งสะอาหอดนี้เนาะ
ตอนไปหอดน่ะมันคือบ่สาวเพิ่นหอดนี่เนาะ
ตอนนั้นบ่ได้
เต้นสุดขีดแล้ว
ตอนนั้นเนาะ เออตอนนั้นดอก ตอนนั้นน้องเขาก็ยังบ่มั่นใจว่าเขาสิอยู่บ่ได้ บัดนี้มาต่อวัดซื่อๆ
เออวัดเดือนหน้ามันก็ต่อวัดคือเก่าเนาะ
มาต่อวัดกะ มาอีก
มันก็ได้มาอยู่
ยัง
ต่ออยู่ไทย
ต่ออยู่ไทยจะได้หาว่าเขาปิดร้าน
แล้วก็ปิดด้านนะวัดสาเกะ
แต่มันถือกลัวเขาต่ออยู่อันนั้น
มันก็มีบอล
แต่มันมีแต่พันหก
โอ้
อื่นอืม
แต่ว่าอยู่ผีมันหลายพัน
ไปพี่น้องส่งหอดเจ้าอาหอดพัง
สามสี่พัน
สามสี่พันผู้
เลยเนาะ
เอากับกับ
เอาขาโหลดก็
มืออื่นเสาร์
ขาโหลดกันไปก็มากับสามพันเลย
เป็นพัน
มืออื่นไปขึ้นโลด
เออ
ไอ้จุ๊บบ๊ายบาย
ไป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 
ใจโดด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คิดถึงนะคะ
โชคดีโชคดี
โชคดี